เราจะพบกับเกม b o อร์เรียมสองสองนะครับผมก็วูฟก็มีวิธีกำจัดม้าแล้วนะ,นะฮะ <g ül> <g ül> ก็คือเอาตัวหมุนๆน,นะครับไปใช้ซึ่งทรงพลังมากๆ แต่ตัวหมุนหมุนนี่ทรงพลังจริงนะคือมีเยอะๆผมไม่รู้เลยจะแก้ยังไงตัวหมุนหมุนนะแล้วมันทนทาาดอัดด้วยมั้งรู้สึกม้าดีดไม่ค่อยเป็นไรสี่ทีถ้าเกิดเราจับหมาป่าเนี่ยมันก็จะถ้าเกิดเขาเขากันได้ก็คือกันได้นะครับอืเราสตดไหนดีสุดจับหมาป่าเหมือนเดิมนี้ไหม คิดไม่ออกนะครับอือ <the> <c oughs> บวกกันแล้ว <c oughs> อ่าสร้างร่วมครับผมสร้างร่วมนี่ดีอย่างคือถึกนะครับ บางทีก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเล่นสูตรอะไรดี <the> อืมแต่ด่านเนี้ยมันไกลกันนะถ้าด่านไกลวิธีบุกมันก็จะแตกต่างออกไปนะครับอืมใส่มาป่าหน่อยดีกว่า แต่มันไกลกันเลือกเกินแต่แมปมันค่อนข้างดีอ่ะแบบเนี้ยคือมันเป็นสัตว์เป็นส่วนนะครับอยู่กันคนละม,มุมอันนี้มารวมพลังกันอะไรยังไงเพื่อนโอเคแล้วก่อนเดี๋ยวขอวแท่นบูชาก่อนอเพื่อตักน้ำใกลขึ้น ส,สีแดงได้อยู่นี่ว่าสีแดงเขาว่าผมถ่วงแน่ทรงนี้ Short of rights for the wolf. Let's go. Mm -hmm. Bring it on. Mm -hmm. Bring it on. This thing is heavy, you know. For the clan. For the pack. ีแดงเขาเล่นดีอยู่ผมทวงมากเลยกินเน้ยบ mm hmm. อ,อกเลย <you know. S 1> อย่างทวงเลยนะครับ ก็ไม่อยากทวงเท่าไหร่ เพื่อไม่ทวงทีมนะครับ oh <my> เราต้องช่วยเขาหน่อยรู้สึกเราเหมือนตัวทวงนี่ไมล่ะอ๋อ oh <my> <laughs> 老公。Oh, ไม่ไม่ไม่ค่อยเป็นอะไรเลย ครับผมดวงผมดวงซอรี่นะเฟรน ใช้เล่นนิดนึงนะครับเริ่มกายจะเป็นตัวทวงทีมแล้วเนะี่ย Not then. Oh, thank you. For the wolf, I follow. Lead the way. Just say the word. I'm frightened. I'm frightened. Just say the word. Oh, no brother. I'm frightened. I follow. For the wolf. Bash, bash, bash. Mm -hmm. Bash, bash. This thing is heavy, you know. Bring it on. Okay. อีกคนหนึ่งดอบนะครับผมก็แสดงว่าไม่มีเขาอยู่ที่นี่แล้ว ฝั่งนู้นไม่ได้เล่นม้านะครับไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณที่รับดูรับชมครับสวัสดีครับ